ตอนนี้ก็ 17:23 น.แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรถธรรมดาที่ 262 นะครับ หัวหินกรุงเทพครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งจะ หลีกให้กับด่วนพิเศษ 31 นะครับ ที่บ้านคูบัวนะครับ ข้างหน้านี้ก็มีรถ โรยหินจอดอยู่นะครับ โอ้มาอย่างไวครับ ฝุ่นตลบเลยครับ ก็เข้าจอดที่สถานีราชบุรีนะครับ แหมเสียงหวีดนี่อย่างกับ แต่รถ10 ล้อนะครับรถบัสนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ